นี่ลูก
<laughs>
โอ้ย ลูกภาพไปนอนกดนวา
อยู่ดีมีแห้งสิคำสิคูณแกลูกแกหลานอยู่หรอ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านอร่อยจังซูชินะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาดู ประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ของ บ้านผมนะครับผม ของทางร้านอร่อยจังซูชินะครับผมของประเพณีของทางหมู่บ้านนะครับ เขาทำกันยังไงนะครับผมสำหรับ ที่หมู่บ้านผมนะครับ การขึ้นบ้านใหม่นะครับผม ไปติดตามชมกันเลยครับ
มาไกลแล้วเก้ามือเก้าเดือนเก้าคืนแล้วยังบ่ได้อยู่ได้นอนนี่เดิน
โอ้
ไปนอนแม่เอ้ยปุ้งขึ้นมาใจยาดีวะ
ลงเศร้าแล้ว
เออ
ไป ลำทำเบิ้งหู
เอาเสาเขาเสา วันบ่แตกเสาแหก
โอ้ยน้ำมันน้อยน้ำจังน้อย น้ำตาพิเทศน้อยน้ำตาน้อยค่ะน้ำตาให้อีก
เชิญพักผ่อนเลยนะพี่
ขึ้นเดี๋ยวซะ
วัน
ขึ้นมาขึ้นมา
เขาเชิญขึ้นมาพักผ่อนกินน้ำเย็นเลย
เออ เอา
ให้ลูกให้หลานเนี่ยนะคะมาพูดให้เราได้ก็มา
จะเข้าหัวเท่าลืมไป
เอาคืนพี่นึกแหละ เอามามามาขึ้นมาขึ้นมา
เท่าแห้งเลยเนาะเการ้อยเข้าจะลงทีบแล้ว
เอ๊ะสอดออกมา
ยัง ยังไกลพูด
ย่างไก่โดด
เออหลงลืมแล้ว
ลงเศร้าแล้ว เพิ่นมานี่
เข้าไล่แล้วลูกสาว
ลงหน้าลงหลัง ลงเศร้าแล้วแม่ป้าก็ได้ทำกันมาสองหอพระเจ้า
สาม
เข้าย่างไก่ เข้ากระโหลก
<laughs>
เอาไปแล้วเอาไปยังว่า
มาเข้ามา
ตอกแต่ตรงกลางนั่นก็ได้ดอก
ตอกโลด
การสำรวจ
เห็นบอกเห็น
บริวาร
มา นะ
ก็ได้
โอ้ยตาผู้เฒ่าก็ยังเป็น
เข้าลายโหดเนาะ
อันใดมันสิพูดใกล้คนออกมาเสนากินได้ในยามนะ
เออ
ใส่กลางละใหญ่ขนาดเนาะ
ดอกบัวดอกสองสองจ้ะ
เอานี่บ่
เออ
ยับขึ้นเองบ่เอาตัวนี้
นี่บ่
ยัง
ยังบ่เอา
นี่บ่
เออ
เออ นะ โคตรโคตรมาละ
ดอกใหญ่ดีขนาด
โอ้มือมือที่ว่าอยากเหงา
จ้าพอพูดเลย
เอามานอนมานอน
นอน
โบเรือนนอนเรือนเองนะ
จะพาไป
ว่าจะพาด้วยนอน
จับข้างก็หัว
ไม่ลูกน้องก็มานอนนำกันได้เฮ้ย
เอ้ยบ่พาแม่นอนเนาะ
มาน้ำกัน มาน้ำกันเหมือนกันนอนน้ำกันละเอานอน
เอานอนนอน
นอนกัน
พกผ้าหมอน
อย่าพาลูกงายเลย
นอนนอน
มาแต่ข้าไก่เนาะ
โอ้ยมาหลับแหล่นี่ลูก
ว่ามัวนะได้ ลูกน้องกันนอนนั่นเดียวนะ
โอ้คนแรก
เป็นมาเหมือนเนาะเอา
ต้นกระดักกระเดาเลยนะ
อย่าพาปูกันนะเป็นมาเหมือนไหน
โอ้ย
ได้เจ็บไก่ ไปหาเลยโหหอนนะแล้วผมสำลี จิกหัวจิกตีน ระวังนะ ได้ดี เอา แม่ย่างไก่ อะไร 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 จะตีจะก้อนแล้ว
โอ้ไก่น้อยนะขันก็ โอ้ไก่ได้ได้บาทนะ
โอ้หมาเมื่อย
เอามาแล้ว เอามือโอ้
โอ้กันแล้วนะกันแล้วนะ ลุกเด้อลุกเด้อกันแล้วได้ ฮ้อนเลยฮ้อนเลย
โอ้ย ลูกภาพไปนอนกดนวามันเหนื่อย ถามว่าได้ไหม
ลูกอันนี้ตัวใด
ไม่ได้ตัวดีเลยบ่
เฮ้ยก็ได้ตัวดีอยู่แหละเนาะ
ได้ตัวได้ท่านเห็นภาพ
บ้านเลขที่รถบ่อีปู
บัดว่าแก้วบุพาเสด็จดวงลงมามันคงลงใสอยู่ในหอแก้ว บัดนี้นี่
โอ้มันจะมีใกล้เลยดาขาด
อยู่ดีมีแห้งสิคำสิคูณแกลูกแกหลานอยู่หรอ
สาธุ
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ค้ำให้คูณ มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีหยังเอ้ยทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวย
พูดมานะซาดแก้
อ้าวกินข้าว
แก้มาเลย นี่ครับ
มาเลยก็ได้
แก้ซาดมานะมาเลย
เอาน้ำไปสะก้อนน้ำปั้นเนี่ย
เราเป๊กเราเป๊กไหวบ่
มาคอยมาคอยมา
คอยแก้ไป
คนละข้างคนละข้าง โอเคเอา
ข้าโหนก็ยังโหน
นี่เป็นวิธีการขึ้นบ้านใหม่ของผมนะครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเป็นวิธีดั้งเดิมของทางบ้านนะครับผมทางหมู่บ้านเมียผมนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้นะครับผมการทำนะครับผมก็เป็นตามวิธีนี้นะครับ ฝากไว้นะครับผมเดี๋ยวผูกแขนกันเด้อ ขอบคุณนะครับที่มารับชมนะครับผมขึ้นบ้านใหม่ด้วยกันครับ
เข้ามาเข้ามา
อันนี้พอมาไก่มันเพิ่งเล็กขนาด
มือไว้เลยเอามือไว้เลยเนาะ
ว่าไม่บ่ได้
โอ้ย